สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายขวัญสิพากินตำมะฮุ่งอีกพี่น้อง กินตำมะฮุ่งกับยายขวัญจ้า มาเริ่มตำกันเลยนะคะ ใส่พริกจักสิบหน่วยแหละพี่น้องสิบหน่วยพุ่นละ เติม ผงนัวลงไปอีกพี่น้อง เพื่อไม่ให้พริกกระเด็นเข้าสู่ตาเรา ปรุงเลยจ้า มะนาวบ้านเหมือนเดิม บีบลงไป บีบลงไปจ้า บีบสองชิ้นแล้ว เอาลงไปเลย เป็น เป็นเปลือกมันน้ำพี่น้อง เอาเปลือกมันใส่น้ำเด้อจ้า มันสิหอมกินหมักนาวมะเขือเทศ ลงไปตำคือบ้านเฮาแหละพี่น้อง มะกอก มะกอกน้อย ฝานลงไปเลย อันนี้มะกอกสุกแช่เย็น ตามด้วย ผงนัว ตามด้วย น้ำตาล ตามด้วย ของหนุ่ม ปลาร้าหนุ่ม ปลาร้าหนุ่มเอาลงไปเลยพี่น้อง หมดขวดเลย กินดีพี่น้องเอ้ยแดกกันหมด ตำตำตาบักหุ่งมันสิออกเลี้ยงเลยพี่น้อง ยั่วให้มันเข้ากัน ให้มันละลาย ออกน้ำตาลก็ให้มันละลายน้ำมะเขือเทศให้มันละลาย เนกลงไป จ้า เนกลงไป สุกเล็กได้ที่แล้วเราก็ชิมดูพี่น้อง ได้ที่แล้วก็เอาเส้นใส่เลยจ้า เส้นลงเลย เส้นที่เราฝานไว้เรียบร้อยแล้วบักหุ่งเหิมพี่น้องบักหุ่งเหิมบักหุ่งเหิมบ้านเฮาล่ะพี่น้อง อยู่หัวอยู่สวนได้ควรเลยจ้า กินแต่ตำบักหุ่งนะพี่น้อง สิออกเลี้ยงแล้ว ว่าน้องไม่กะตำบักหุ่งเอายั่ว หอมผักหอม หอมบักนาวนาวบ้าน ได้ที่แล้วซีม รสตามชอบเลยจ้า มักไผมักมามักรสใดกับปรุงเอาพี่น้อง พอแล้วยายขวัญ อาจ้ามากินกับยายขวัญจ้าจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส้มตำ สูตรบ้านๆแบบยายขวัญจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกัน เรียบร้อย เทเลยจ้า
ปีอะ ตลาดตลาดจักอันนั้นโอ้แม่ค่ะโอ้
มาจ้ามากินข้าวนำกันพี่น้อง ส้มตำแบบบ้านๆกับแกงเห็ดเผาะแกงเห็ดเผาะพี่น้อง แกงเห็ดเผาะใหม่ๆใส่หน่อไม้ส้มจ้ามากินข้าวนำกันจ้า
มันมาสมเก้า
แซ่บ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 
อืมเพราะฉะนั้นเราจะ
อืม
ไม่เอา อันนี้ไม่เคยเนาะ